ขับตรงไปเรื่อยๆครับผม ดูกระบะด้านหน้าฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายนะครับเขาจะเข้าขวามาหรือเปล่า เขาจี้เส้นมาแล้วแต่เขาเห็นเราครับเขาชะลองั้นเราไปครับ วิ่งตรงไปก่อนวิ่งตรงไปก่อน สวัสดีครับผมผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการคุมรถครับเวลาเพื่อนๆมือใหม่นะครับขับรถออกถนนใหญ่ต้องเจออีกหนึ่งสิ่งครับก็คือเวลาเราขับรถอยู่ทางรองแล้วก็วิ่งเลียบเข้าทางหลักครับอ่านะครับเวลาเพื่อนๆวิ่งเลียบเข้าทางหลักเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะวัดดวงนะครับวิ่งไปเลยกะระยะไม่ได้ดูอะไรไม่ได้ดูไม่เป็นนะครับคลิปนี้เพื่อนๆดูดีๆครับวิธีการกะระยะวิธีการดูทางวิธีการหมุนพวงมาลัยการคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับเพื่อให้รถเรานะครับจากทางรองวิ่งเข้าไปเทียบทางหลักให้ได้นะครับวิธีการเป็นยังไงไปดูคลิปนี้เลยครับนะก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับไป การขับรถออกทางหลักนะครับเราจะจี้เข้าไปนะนะครับ จี้เข้าไปปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหมุนรอหนึ่งรอบแล้วดูฝั่งขวาครับมีรถมาไหมรถฝั่งขวาเขาจะเลี้ยวเข้าซอยดังนั้นเขาบังให้แล้วหนึ่งเลนเราวิ่งมาครับดูเลนซ้ายก่อนครับ ตั้งรถให้ตรงเติมเร่งตามแล้วมองกระจกมองข้างฝั่งขวาต่อเนื่องครับเข้าขวาได้ไหม ถ้าได้เปิดไฟเลี้ยวครับแล้วเบี่ยงเข้ามาครับปึ๊บอ่า เข้ามาแล้วขับตรงไปครับอ่า วิ่งเลนนี้ตรงไปก่อนนะเพราะเลนขวาเดี๋ยวมันจะมาบรรจบเรา เราจะพุ่งออกไปฝั่งนู้นนะครับทางขวามือ เลยกรวยสีส้มเนี่ยเราจะออกเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเราจะข้ามไปอีกเลนหนึ่ง และข้ามไปเลนขวาสุดเลยนะ ดูกระจกมองข้างครับด้านข้างฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีเบี่ยงออกไปเลนขวาครับ ปึ๊บดูต่อเนื่องอีกทีมีไหมฝั่งขวาถ้าไม่มีเบี่ยงไปอีกเลนหนึ่งครับเยี่ยมครับตรงไปครับ อ่าทีนี้ตรงไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นเกือกม้ากันตรงไปครับ ด้านหน้า เราจะออกทางฝั่งขวานะวิ่งตรงไปนะครับเราจะออกทางฝั่งขวา เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ แล้วโค้งตามทางไปนะครับชะลอเบรกชะลอครับชะลอท้ามรอที่เบรกเหยียบเบรกครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับด้านหลังฝั่งขวามีรถมาไหมถ้าไม่มีเบี่ยงเข้าไปเลน นะครับเบี่ยงเข้ามาปุ๊บ แล้วขับตรงไปครับปิดไฟเลี้ยวครับ ตรงไปครับ อ่าด้านหน้าเราจะเข้าซ้ายนะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเข้าไป พอเข้าไปแล้วเราจะอยู่เลนขวานะ นะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเบี่ยงเข้ามาดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหม ถ้าไม่มีเบี่ยงเข้ามาครับ ระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ แล้วตรงไปครับปิดไฟเลี้ยวครับ เข้าเลนขวานะไปอยู่เลนขวานะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสะพานยูเทิร์นเก็บมาครับตรงไปครับ ตรงไปเลยครับ วิ่งตรงไปครับ ด้านหน้าเป็นโค้งขวาเบาๆก็ดึงเบาๆค่อยๆดึง อ่าใช่ครับ และคืนเบาๆใช่ครับผม ด้านหน้าไกลๆนู้นนะครับเราจะเห็นทางเกือกม้านะครับ ทางยูเทิร์นเกือกม้า วิ่งตรงมาก่อน วิ่งตรงมาเรื่อยๆก่อน มองด้านหน้าดีๆทางร่วมทางแยกมีมอเตอร์ไซค์มีอะไรไหมถ้าไม่มีเปิดไฟเลี้ยวขวาเราจะเข้าฝั่งขวาครับ วิ่งโค้งมาครับ โค้งเข้ามาปึ๊บ เข้ามาแล้วปิดไฟเลี้ยวได้เลยครับ ตรงมาครับ โค้งขวาแล้วก็โค้งซ้ายดึงนิดเดียว เลี้ยงคันเร่งเอา ไม่ต้องยกคันเร่งไม่ต้องอะไรนะครับรถขึ้นเนินเติมคันเร่งตามเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเบรกข้างบนเอานะครับ มือใหม่ชอบมาช้าตรงนี้กลัวกลัวนะครับวิ่งมาเลยครับเติมคันเร่งมา ยกเท้ามาเราที่เบรกครับ เหยียบเบรกให้รถช้าลงครับเบรก เบรก หมุนไปเรื่อยๆครับเบรก อ่า ปึ๊บ เตรียมตัว ทยอยค่อยๆทยอยคืนช้าๆนะครับ ปึ๊บอ่ะ แล้วเติมคันเร่งตามครับ อ่า ไหลลงไปเรื่อยๆพอถึงตรงนี้ยกครับยกคันเร่ง ไม่ต้องเบรกนะยกคันเร่งเฉยๆ อ่ะพอลูดลงมาฟึบอ่ะเติมคันเร่งตามได้เลยครับ อ่า ด้านหน้าฝั่งซ้ายเป็นทางร่วมครับ ชิดขวาก่อนนะชิดขวาก่อน นะครับ ชิดฝั่งขวาก่อนแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับมีรถมาไหมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับมีรถมาไหมถ้าไม่มีเบี่ยงเลนออกมาครับ แล้วกลับมามองด้านหน้านะครับ อ่าแล้วไปครับเข้ามาแล้วปิดไฟเลี้ยวครับอ่าแล้วขับตรงไปครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับผม ดูกระบะด้านหน้าฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายนะครับเขาจะเข้าขวามาหรือเปล่า เขาจี้เส้นมาแล้วแต่เขาเห็นเราครับเขาชะลองั้นเราไปครับ อ่า วิ่งตรงไปก่อนวิ่งตรงไปก่อน นะครับวิ่งตรงไป ด้านหน้าฝั่งขวาเป็นทางร่วมเหมือนกันนะครับชะลอนะชะลอใจเย็นๆมองข้ามไหลไปมีรถมาไหมเปิดไฟเลี้ยวขวาดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีรถมาไหมถ้าไม่มีด้านหลังไม่มีเราเบี่ยงเข้ามาครับสวยครับ ยกเท้ามารอที่เบรกเบรกเบาๆ ฟืบอ่าแล้วปล่อยเบรกครับแล้วไหลตาม รถขึ้นสะพานรถขึ้นเนินต้องเบรกก่อนนะครับ เบรกก่อนชะลอก่อน ไม่งั้นรถมันจะกระโดดกระเด้งนะ ตรงไปครับตามทางไป วิ่งตามทางไปเรื่อยๆครับ ด้านหน้าจะเป็นทางเลี้ยวซ้ายแต่เราไม่เลี้ยวเราจะตรงไปนะ ตรงไปเรื่อยๆครับวิ่งตามทางไปก่อน วิ่งตามทางไปก่อน ด้านหน้าก็จะเป็นทางเลี้ยวเหมือนกันแต่เราไม่เลี้ยวเราตรงไปนะครับ ชะลอนะเราเริ่มเข้าไปใกล้แล้วยกเท้ามาที่เบรก ไหลตามไปเรื่อยๆ เขามีไฟเบรกยกเท้ามารอ แต่เบรกเบาๆแล้วโค้งตามทางไปนะครับเราจะเข้าทางร่วมตรงนี้นะครับเบรกชะลอก่อนนะชิดซ้ายไว้ก่อนนะครับชิดซ้ายไว้ก่อนแล้วดูกระจกมองข้างครับ ฝั่งขวามีรถมาไหมถ้าไม่มีเบี่ยงเข้ามาครับปึ๊บดูขวาตอนนี้เข้าขวาได้ไหมถ้าเข้าได้เปิดไฟเลี้ยวแล้วเบี่ยงเข้ามาครับ โอเคเยี่ยมครับแล้วขับตรงไปครับทีนี้ เราจะเข้าทางหลักด้านหน้านะครับ ทางหลักด้านหน้าฝั่งขวามือ ตรงนู้นครับมองข้ามไหลไป รถมีใครวิ่งขนานมากับเราไหมถ้าไม่มีเรากลับมามองด้านหน้าครับเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้นะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะทำเหมือนเดิมครับวิ่งไหลทางไปก่อน ชะลอดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเข้าได้ไหมถ้าเข้าได้เบี่ยงเข้ามาครับ เข้ามาปุ๊บดูขวาต่อเนื่องเข้าได้ไหมถ้าเข้าไม่ได้ก็รอถ้าเข้าได้ก็ไป เข้าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ก็รอครับอ่าฮะไหลไปเรื่อยๆก่อนเข้าได้ไหม หลังคันขาวนี้ได้ไหม อ่าฮะ เติมเร่งตามครับ สวยครับเข้ามา ตรงไปครับเยี่ยมครับอ่า วิ่งตรงไปครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเข้าขวาได้ไหม ถ้าได้เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วเบี่ยงมาถ้าไม่ได้รอ อ่าฮะรอครับรอหลังดูเวลาดูดูด้านหลังด้วยว่าด้านหลังมีรถตามมาไหมถ้าไม่มีเราต่อคันนี้เขาได้ไหม หลังหลังคันนี้เขาเปิดเขาออกไปเลนนู้นแล้วเราได้ไหมเออเราได้มาปุ๊บ เข้ามาปุ๊บอ่าเยี่ยมครับแล้วกลับไปมองด้านหน้าไกลๆเลยครับมีไฟเบรกมีอะไรไหม ดูดีๆครับ มองด้านหน้าไกลๆรถเยอะๆไหมมีไฟเบรกไหมขับตามไปเรื่อยๆนะครับอยู่เลนนี้ไปเรื่อยๆครับ วิ่งตามทางไปเรื่อยๆครับอืม ดูสังเกตเลนขวามีไฟเบรกไหมเลนเรามีไฟเบรกไหม นะครับถ้ามีเราก็ต้องชะลอ ชะลอ นะครับ ตามไปเรื่อยๆจับความรู้สึกเวลาจับความรู้สึกก็ดูคันข้างหน้าครับเขาเริ่มห่างหรือยังถ้าเริ่มห่างก็เติมคันเร่งตามถ้าความเร็วเท่ากันค้างความเร็วไว้ก่อนนะครับถ้าเริ่มเข้าไปใกล้ก็เบรก ซีวิกด้านหน้าฝั่งซ้ายเหมือนเขาจะจี้เส้นมาเขาจะเข้าไหมดูอาการเขาถ้าเขาไม่เข้าเราก็ตามไปก่อนอ่าแบบนี้ครับ อันนี้คือ การใช้งานมัน ชีวิตจริงในการ เลียบเข้าทางหลักนะครับเราทางรอง เราต้องเวลาเข้าไปเนี่ยเราจะเพิ่งพรวดพลาดนะครับดูกระจกมองข้างดีๆก่อน แล้วค่อยเข้าไปนะครับมันจะทำให้เพื่อนๆขับรถได้อย่างปลอดภัยนะครับผมโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
อ่า ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการคุมรถนะครับกับวิธีการเลียบนะครับเอารถวิ่งเลียบเข้าไปในทางหลักครับเวลาขับรถนะครับดูดีๆครับจากด้านข้างนะครับวิ่งเทียบเข้าไปเนี่ย อันดับแรกมองข้ามไหล่ก่อนนะครับมองข้ามไหล่แบบนี้ให้เราเห็นพื้นที่กระจกแบบนี้นะครับมองนะครับมองก่อนปุ๊บดูดูอะไรครับพี่ตั้มครับดูว่ารถที่ด้านข้างวิ่งวิ่งมากับเราเนี่ย มีไหมนะครับถ้ามีเรารู้แล้วว่ามีรถหนึ่งคันสองคันสามคันเราจะรู้นะครับพอวิ่งเลี้ยวเข้าไปปุ๊บ พอใกล้จะเข้าไปปุ๊บอย่าเพิ่งเข้าไปทางหลักเลย อยู่เลนเราก่อนหรืออยู่ฝั่งซ้ายก่อนหรือไหลทางก่อนดูกระจกมองข้างครับว่าด้านข้างเนี่ยนะครับมีรถมาไหม เราจะตามคันหลังได้ไหมนะครับเวลาเทียบเข้าไปเนี่ย มันจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกคือ มีรถอยู่ด้านข้างนะครับอยู่กระจกด้านข้างเนี่ยนะครับเทียบกับเราเสมอกับเรานะครับเราต้องต่อท้ายเขานะครับถ้ามีรถเทียบกับเราเสมอกับเรา เห็นด้านข้างมองไปเนี่ยปุ๊บ มีรถอยู่ด้านข้างเนี่ย เราต้องต่อท้ายคันด้านข้างแต่ถ้าเราขับมาปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับแล้วเราเห็นว่าเราดูกระจกมองข้างเราเห็นหน้ารถ นั่นคือเราก็จี้เข้าไปครับแล้วเบี่ยงเลนเข้าไปนะครับดูว่าเขาชะลอด้วยไหมถ้าเขาไม่ชะลอเขาพุ่งเข้ามาเราก็ให้เข้าไปก่อน นะครับแต่ถ้าเขา ชะลอเราก็จี้เข้าไปครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะก่อนที่จะถึงปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ตั้งนานแล้วนะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้เลยนะครับแล้วก็จี้เข้าไปจี้เข้าไปนะครับอันนี้คือวิธีการเทียบโดยคร่าวๆเพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบใครที่ดูคลิปนี้แม่พี่ตั้มครับโดนใจมากๆเลยครับใครดูแล้วชอบนะครับฝากเพื่อนด้วยครับฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากเรียนกับผมนะครับพี่ตั้มขาอยากเรียนกับพี่ตั้มต้องติดต่ออย่างไรบ้างครับนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับ ถ้าเบอร์โทรโทรมาแล้วสายไม่ว่างหรือผมไม่ได้รับสาย add ไลน์เข้ามาคุยรายละเอียดกันครับคุยว่าว่างวันไหนบ้างต้องทำยังไงบ้างนะครับ add ไลน์เข้ามาคุยกันไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาเอ๊ะพี่ตั้มผมก็พอขับได้นะแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาคาใจคนอื่นก็เป็นแบบผมไหมหนูถอยเข้าซองแล้วมันมันติดตรงนี้ครับพี่ตั้มต้องทำยังไงจอยเข้ามาได้เลยครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างนี้นะครับเป็นลิงก์นะครับกดลิงก์ปุ๊บก็จะเจอหน้าปกแบบนี้ครับเจอหน้าปกแบบนี้ก็กดปุ่มจอยหรือปุ่มเข้าร่วมมาได้เลยนะครับก็เข้ามาปุ๊บรอผมอนุมัตินะผมกดปุ๊บไม่ได้เข้าได้เลยต้องรอผมอนุมัติก่อนเข้ามาปุ๊บนะครับก็ทิ้งไว้นะครับช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาเลิกหลังเลิกเรียนหลังเลิกสอนแล้วผมก็เข้ามากด approve อนุมัติให้เพื่อนๆก็เข้ามาได้ดูกระทู้เพื่อนๆอื่นหรือจะตั้งกระทู้สอบถามเองก็ได้ครับใครยังไม่ได้จอยเข้ามาไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับส่วนคลิปนี้ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟกันนะครับครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย